สวัสดี ครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ SC Center Car นะครับขงเบ้งซอยเสรีไทย70 ผมจะมาแนะนำรถเข้าใหม่คันนี้เลยนะครับ เอาใจสายวัยรุ่นเลยคันนี้นะครับ เป็น HONDA Civic 1.8 EL นะครับ ปี 2021 ปีใหม่มากนะครับ แล้วก็คันนี้สภาพสวยมากชุดแต่งรอบคันเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่ามีอะไรกันบ้าง ด้านหน้าของตัวรถ HONDA Civic ตัวนี้นะครับ กระจังหน้านะครับจะเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับ มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหน้านะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ สภาพสวยๆเลยครับคันนี้เข้ามาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆเลยนะครับ ปี 2021 ตัวล้อของรถคันนี้นะครับจะเป็นได้ล้อเดิมๆจากโรงงานเป็นล้ออัลลอยสีเมทัลลิกนะครับ เป็นล้อขอบ 16 นิ้วนะครับ ก็ที่ กระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างตรงนี้นะครับ จะมี ไฟเลี้ยวที่ด้านข้างนะครับผม แล้วก็ที่เบ้ามือจับตัวนี้จะเป็น Smart Entry นะครับ จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับสเกิร์ตด้านล่าง สเกิร์ตข้างทั้งสองฝั่งเลยครับคันนี้ แล้วก็ชุดแต่งนะครับ ตัวนี้จะมีเหงือกปลาไว้ด้วยนะครับ ติดไว้ด้วยเหงือกปลา นะครับ แต่งออกแนวสปอร์ตนะครับ แล้วก็ด้านหลังครับจะมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังเป็นท่อ 4 ตัวนะครับ ตัวนี้สภาพสวยๆเลยมาพร้อมกับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับ ด้านบน แล้วก็ตรงนี้จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝาท้าย ตัวนี้ครับจะค่อนข้างกว้างมีถาดใส่ของมาให้แล้วนะครับ แล้วก็จะมีชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินเครื่องมือ อันนี้ก็มีติดมากับตัวรถนะครับ คันนี้ครับสภาพสวยมากครับ ชุดสเกิร์ตชุดสีอะไรเนี่ย สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นปี 2021 นะครับ ราคาอยู่ที่ 665,000 บาทเท่านั้นเองครับ ได้เป็นตัว 1.8 EL คันนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนครับที่สนใจเนี่ยก็ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะครับ หรือว่านัดหมายเข้ารถก็ที่เสรีไทย 70 นะครับ คันนี้เนี่ยค่างวดครับผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ออกรถเพียง 999 บาท แล้วก็ผมให้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ 1.89 ตลอดอายุสัญญาครับผมครับแผงประตูนะครับ ตัวนี้นะครับจะได้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งคู่หน้านะครับ เป็นสองฝั่งคู่หน้านะครับ เป็นออโต้ แล้วก็ตัวนี้จะได้มาระบบ Engine Start นะครับ เป็นระบบ Push Start นะครับ กด Start ได้เลยนะครับ ที่พวงมาลัยเนี่ยจะมี Multi Function นะครับ แล้วก็ Cruise Control นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับ อยู่แค่เพียง 33,500 กิโลเมตรครับผมคันนี้ ได้รถปี 21 เลขไมล์แค่นี้ครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังตกแต่งลายสปอร์ตนะครับ เดิมๆจากโรงงานหมดเลยนะครับคันนี้ ตัวหน้าจอนะครับ ตัวนี้หน้าจอจะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับ สามารถ touch screen ได้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธ AUX ได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวแอร์เป็นระบบ manual นะครับ ปรับหมุนด้วยมือนะครับ อุณหภูมิและ แรงลมนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีระบบเบรกโฮให้ด้วย แล้วก็ตัวนี้ครับจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผม แล้วตัวคอนโซลหน้านะครับ คอนโซลหน้าจะเป็นลายสีดำนะครับ มาพร้อมกับลวดลายที่ว่าแต่งเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ตัวนี้ค่อนข้างสวยมากครับ แล้วก็จะมีระบบกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับ ตัวนี้
แล้วก็กล้องข้าง
แล้วก็จะมีกล้องข้างนะครับเลนวอท ครับแต่งมาครบๆจบๆแบบนี้นะครับ
ให้ดูเบาะหลัง
แล้วก็ตัวด้านเบาะของหลังตัวรถนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับ เบาะสภาพใหม่ๆเลย สภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ห้องเครื่องต่อ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปชมห้องเครื่องคันนี้กันครับผม หากลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจ Honda Civic FC ตัว EL ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,800 cc นะครับคันนี้ไปได้เป็นปี 2021 นะครับผมกับราคาอยู่แค่เพียง 665,000 บาทเท่านั้นเองครับผ่อนค่างวดอยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นเอง ออกรถ 999 บาทนะครับแล้วก็ผมให้ดอกเบี้ยพิเศษเลยอยู่ที่ 1.89 ตลอดอายุสัญญานะครับถ้าลูกค้าท่านไหนนะครับที่อยากเข้ามาดูรถเนี่ยก็ติดต่อหาได้ที่ SP Center Car นะครับขงเบ้งนะครับหรือนัดหมายดูรถได้ที่เสรีไทย 70 นะครับผม แล้วก็ถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ครับแล้วก็ฝากลูกค้าทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันครับผม